안녕하세요 สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพี่เปรมโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียเหมือนเดิมครับ และวันนี้ผมอยู่กับพี่น้องโกโกโคเรียลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้เราบินในนามประเภทงานอะไรครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่เปรมเหมือนเดิมครับท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้อยู่กับผมพี่เปรมโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียเหมือนเดิมครับและวันนี้ผมอยู่กับพี่น้องโกโกโคเรียลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้เราบินในนามประเภทงานอะไรครับ
อุตสาหกรรม CBT 14-1 ครับ
CBT 14-1 ทุกคนเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อันดับแรกผมอยากจะให้พี่น้องเรานะครับได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะครับเริ่มต้นจากคนแรกเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับมาจากจังหวัดชุมพรครับ สอบผ่านในรอบอุตสาหกรรม CBT 14-1 ครับของผมได้โรงงานเกี่ยวกับเหล็กครับ
โอเค
สวัสดีครับ ปอนครับ ได้งานอุตสาหกรรมครับ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมูฮัมหมัดฟาซันเจแวนะครับ มาจากจังหวัดยะลาครับผม เกี่ยวกับอุตสาหกรรมครับ โรงงานโลหะครับ
สวัสดีครับชื่อน้ำนะครับมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมสอบผ่านอุตสาหกรรมครับ EPS รอบ 14 งานที่ได้คือแปรรูปไข่ไก่นะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อมอสครับมาจากขอนแก่นครับ ได้อุตสาหกรรมรีไซเคิลครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับนักเรียนของเราทั้งหมดทั้ง 5 คนที่บินวันนี้ในประเภทงานอุตสาหกรรม ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นมากครับ
คนอื่นล่ะเป็นไงบ้าง
เล็กน้อยครับ
มาไกลที่สุดของเราน่าจะมาจากยะลาใช่ไหมครับ วันนั้นที่รู้จักว่าตัวเองมีรายชื่อบินนะครับ ดีใจแค่ไหนสำหรับซันนะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ ว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ซันเนี่ยจริง ๆ แล้ววันที่มีข่าวว่าน้ำท่วมที่ยะลา ตอนนั้นได้ถ่ายรูปมาในกลุ่มให้พวกเราดูด้วย ทุกคนก็ต่างลุ้นไปกับพร้อมน้องๆนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมหนักมาก ตอนท่วมวันแรกไม่เท่าไหร่พอวันที่2ปุ๊บเนี่ยปัญหาคือซันเริ่มเหลือแบตเตอรี่เพียงแค่ 30% แล้วออกจากที่นั่นไม่ได้พี่เปรมก็เลยคุยกับน้องว่าเฮ้ยนะฮะน้องเขาปรึกษานะว่าพี่เปรมเอาไงดีผมออกพื้นที่ไม่ได้เลยยกเลิกดีไหมตอนนั้นมีในความคิดเห็นมีความรู้สึกว่าตัวเองคิดว่าจะยกเลิกหรือจะไปต่อตอนที่พี่เปรมแนะนำ
ผมคิดว่าผมอยากจะเลื่อนครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันหนักมากครับพี่ แล้วก็เหมือนทุกอย่างมันไม่อำนวยเลยอะครับ
อืม
แล้วก็ คือไม่เคยเกิดขึ้นด้วยนะครับ ไอ้น้ำท่วมแบบเนี้ย
ครับ พี่เปรมก็ได้พูดคุยกับ น้องนักเรียนของเราถือว่าเป็นน้องเล็กของกลุ่มเราสุดเลยนะก็ไม่อยากให้ยกเลิกนะตอนนั้นเพราะว่าเราคุยกันวันหนึ่งอ่ะทั้งไลน์ <laughs> ทั้งไลน์ไปแจ้งทั้งโทรไปแจ้งติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะแบตต้อง save ไว้เพื่อสำรองไว้เวลาฉุกเฉินต้องแจ้งกู้ภัยนะครับก็โชคดีรูปวิดีโอที่ถ่ายมามีกู้ภัยวิ่งมาแต่ก็ยังออกนอกพื้นที่ไม่ได้เนาะตอนนั้น
ใช่ใช่
นะฮะ จนล่าสุดก็เพิ่งนั่งเครื่องมาเมื่อคืน ก็มานอนที่โรงเรียนนะครับ
ก็จองตั๋ว รถไฟอะไรเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า
อืม
รถไฟไม่เดินเดินไม่ได้ ก็เลยมากับเครื่องบินเลยครับ
อืม พี่เบมก็อยากให้ทุกคนได้รับโอกาสพอได้เราได้โอกาสแล้วก็ต้องคว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเรายกเลิกเนี่ยเราอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ฝั่งโน้นเป็นไงบ้างฝั่งโน้นเดินทางมากรุงเทพเมื่อวันไหนหรือว่าอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้ว
เดินทางมาเมื่อวานครับมาพักที่นี่อีกคืนหนึ่งพี่
อืม อืม
ก็ ตอนบ่ายโมงของเมื่อ
ครับ
ครับรถชนกันนี้ก็เลยช้าตอนเช้าก็รีบตื่นมาที่กรมเลยครับ
อืม เราได้นอนบ้างหรือยัง
ตื่นเต้นครับเลยไม่ได้นอนครับ
แซวเล่นแซวเล่นอ่ะสำหรับ ของเราพี่ใหญ่เนี่ยอันนี้ถือว่าพี่เปรมบังคับให้เป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มรุ่นนี้เลยนะ
ครับผม
เวลาจะไปไหนไปกินข้าวอะไรที่ยอจูนะครับ <laughs> เดี๋ยวยกเว้นลากกระเป๋าช่วยน้องๆไม่ต้อง <laughs> ก็ให้พวกเรานะถือว่ารุ่นพี่ของเราเนี่ยเป็นพี่ใหญ่นะครับก็ดูแลน้องๆนะครับแล้วก็น้องๆก็ดูแลพี่ด้วย
ให้น้องๆเลี้ยง
เราได้โรงงานอยู่ในเขตจังหวัดอะไรของเกาหลีใต้ฮะ
คยงกีโดครับผมเขตยงอิน
เคิงกิโด
ครับผมเป็นโรงงานลูกแปรไข่ไก่
อืม อืม
ครับ
อืม
ที่ได้ข้อมูลมาแค่นี้เลยครับ
พี่เปรมก็ได้ยินข่าวมาว่าโรงงานที่แปรรูปเกี่ยวกับฟาร์มไข่ไก่อะไรประมาณเนี้ยฮะได้เงินดีได้เงินดีเพราะรุ่นพี่ของเราหลายคนก็ได้ฟาร์มนี้อยู่ไม่แน่ใจอาจจะไปเจอรุ่นพี่ของเราก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็รุ่นพี่บอกว่าถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปแล้วนายจ้างเขาจะให้เราดูแลเป็นฟาร์มเป็น house ถ้าเกิดว่า house เนี่ยไข่ได้ผลผลิตดี ไก่ออกลูกดกอะไรประมาณเนี้ยเราก็เหมือนจะได้โบนัสไปด้วย ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
อ่ะอีกคนนึง หนุ่มสุดเท่ของเรานะครับ ในโปรไฟล์ก็เราไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะฮะตอนนี้เกาหลีหนาวแล้วนะครับฉะนั้นอากาศหนาวเนี่ยคงไม่
ครับ คงน่าจะชินแล้วครับครับ
เท่าไหร่
เข้าใจความรู้สึกความหนาวแล้วครับ
เราได้งานโรงงานประเภทอะไรฮะ
เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับหลอมเหล็กครับแต่ไม่แน่ใจว่าหลอมเหล็กอะไรนะครับมีเห็นแม่พิมพ์แล้วก็ไม่แน่ใจว่าขึ้นรูปอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับ
อืม อืม
ครับผมแต่ว่าหลอมโลหะนี่แน่นอนครับ
อืม ในสัญญาจ้างเงิน โอทีหรือได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์เยอะมีไหม
น่าจะทำจันทร์ถึงเสาร์ครับอาทิตย์น่าจะหยุดครับ
โอเค
ครับผม
ก็อยู่ในเขตจังหวัดอะไรของทางเกาหลีใต้
ติดกับแทกูอยู่คยองซันครับ
ขยองซัน
ครับ อยู่คยองซันติดแทกูเลยครับ
ช่วงนี้ลงหลอมเหล็กก็ถือว่ามีฮีตเตอร์ในตัว
ครับผม
ฉะนั้นก็อุ่นอยู่แต่ถ้าหน้าร้อนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ใช่ครับ
<laughs> อาจจะใส่เสื้อกล้ามอ่ะ
ครับ
ส่วนของเรานะ
อ่า
โรงงานอยู่จังหวัดอะไรของทางเกาหลีใต้นะ
ของผมอยู่ที่ชุงชองนัมโดครับอยู่จังหวัดเมืองชอนานครับ
งานที่เราได้รับเป็นเกี่ยวกับสายงานอะไรของประเภท
เป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเหล็กครับเกี่ยวกับเหล็กเส้นครับ
เหล็กเส้นโอ้คล้ายๆกันแต่เป็นอันนี้เป็นหลอมเหล็กอันนี้เป็นเหล็กเส้นนะครับ
อ่า ใช่ครับ
ฉะนั้นก็พี่เบมคิดว่างานเหล็กเนี่ยก็เท่าที่เห็นจากรุ่นพี่ของพวกเรามาโดยส่วนมากแล้ว OT มีตลอดบางคนเหล็กเส้นหลอมเหล็กมาเป็นเส้นนะครับรีดเหล็กให้มันเป็นเส้นให้ขึ้นรูปต่างๆนานาขอให้ทุกคนได้ OT เยอะๆนะ เป็นห่วงน้องเล็กมากตอนนี้น้องเล็กก็เพิ่งเดินทางครั้งแรกด้วยแล้วก็ยังถูกๆผิดๆเอกสารหลายอย่างพวกเราก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับแต่มีอะไรก็แจ้งเข้ามาในกลุ่มนั่นแหละพี่เปรมก็ดูแลพวกเราเป็นห่วงเป็นพิเศษเลยตั้งแต่เราทุกคนเห็นในไลน์มาตกใจนะตอนแรกนะตกใจไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยน้องจะออกกันมาได้หรือเปล่าก็นี่ก็เป็นการสัมภาษณ์นักเรียนของโกโกโคเรียรังสิตนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนักเรียนของเราให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายสักคนละหนึ่งการอวยพรนะครับเริ่มต้นจากเราก่อนครับ
ก็ขอให้ทุกคนที่มีความพยายามมีความตั้งใจนะครับขอให้ทุกคนสอบผ่านครับผมแล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ครับ เรากำหนด ผลลัพธ์ไม่ได้แต่เรากำหนดตัวเราเองได้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหเป็นคำคมที่ดีมากเลยครับ
สำหรับผมก็ไม่มีอะไรเยอะครับมีแค่ ตั้งเป้าหมายไว้ครับแล้วก็มีวินัยครับผมคิดว่าทุกคนทำได้ครับแค่มีเป้าหมายครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยมครับ
ครับก็อยากจะชวนพี่น้องภาคใต้ทุกคนนะครับมาทำงานที่เกาหลีแบบถูกกฎหมายกันนะครับ แล้วก็ คือ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมีวันนี้อะครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ
หลักๆ คือถ้าเราตั้งใจจริง ยังไงก็ไปได้ครับ ข้อสอบไม่ยากครับ มันอยู่ในกระดาษหนังสือทั้งหมดแล้วครับ สู้ๆครับ
ความพยายามไม่เคยทำลายใครครับ
<laughs> โอเค ผมกับลูกศิษย์ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันกับสาระดีๆแบบนี้โกโกโคเรียรังสิตนะครับอยู่ห้างเสียรังสิตพหลโยธิน 72 แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ